คือเอมเนี่ยเชื่อในความเป็นชาตินะคะจริงๆเอมเชื่อในระบบการปกครองที่มันมีสถาบันอำนาจอยู่หรือว่ามีอำนาจอยู่ตรงศูนย์กลางแต่ว่าเอมก็เชื่อในสิ่งที่เรียกว่าอัตลักษณ์ก็คือเรารู้สึกว่าทุกจังหวัดเนี่ยเหมือนมีอำนาจในการบริหารได้มีความเชื่อที่ต่างกันได้แต่พอยก็คือมันต้องไม่ใช่การบอกว่าคนอื่นไม่ใช่คนคือมันต้องมีระดับมีบริบทของการที่เราจะพูดถึงชาติอยู่ประชาธิปไตยแบบไทยๆของเอมก็คือตามที่เอมเข้าใจนะคะมันคือประชาธิปไตยในชื่อแต่มันไม่เป็นในทางปฏิบัติสวัสดีค่ะเฌอเอม ชญาธนุส ศรทัตต์ค่ะที่จริงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษค่ะแต่ว่าเอมก็เคลื่อนไหวในประเด็นเรื่องเซฟบางกลอยเป็นหลักค่ะ อ่านการ์ตูนค่ะ เรื่องอะไรคะเนี่ย ชื่อมันอาจจะดูนิดนึงนะคะแต่มันชื่อสวรรค์รักลำน้ำแดงค่ะ ขอโทษจริงๆกับคำสาปฟาโรห์จะเป็นเรื่องที่พระเอกเนี่ยเป็นจักรวรรดิฮิตไทต์ตัวร้ายเป็นประเทศอียิปต์นะคะเป็นจักรวรรดิอียิปต์เก่าแล้วคำสาปฟาโรห์เนี่ยตัวเอกเป็นอียิปต์ตัวร้ายเป็นฮิตไทต์มันทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าประวัติศาสตร์มันมีการ perceive สองมุมนะนั่นแหละค่ะก็คือเป็นจุดที่เราเริ่มสนใจขึ้นมา คือชาติมันมีพลวัตก็จริงนะคะชาติมีความเปลี่ยนแปลงแต่เอมว่าชาติมิใช่บุคคล ชาติไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอชาชาติไม่ใช่ทักษิณชินวัตรชาติไม่ใช่ปอพิบูลสงครามทุกสิ่งนี้มันผิดไปหมดนะคะในสิ่งนี้ ชาติคือนโยบายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนรัฐบาลย่อมต้องรับใช้นโยบายที่ประชาชนต้องการมีหน้าที่ทำให้เป็นจริงมีหน้าที่เป็นตัวแทนถ้าเราบอกแล้วว่าเราไม่ต้องการตัวแทนคนเนี้ยมันต้องเปลี่ยนผ่านได้ด้วยการเลือกตั้งไม่ใช่การใช้วิชามารทำยุทธศาสตร์ชาติ อยากให้มองเรื่องนักการเมืองใหม่ประเทศเราไม่ได้เจริญหรือว่าถนนปูด้วยทองคำเพราะนักการเมืองไม่โกงนักการเมืองเนี่ยมีหน้าที่บริหารถ้าโกงก็ให้มันเป็นไปตามการตัดสินประท้วงได้ไล่ได้ ด่าได้ได้หมดเลยเพียงแค่ว่าเราต้องการคนที่เข้าใจการบริหารบ้านเมือง คนดีมันคือมันคือหลักลอยอ่ะอาจจะดีสำหรับคนนึงอาจจะไม่ดีสำหรับคนนึงแต่คนเก่งคือคนเก่ง ประเทศที่เจริญประเทศที่ร่ำรวยย่อมร่ำรวยเพราะฉะนั้นอาชีพนักการเมืองอย่าให้มันโรแมนติกมากเกินไปมองให้มันเป็นจริงแล้วเราเลือกตั้งใหม่ไปด้วยกัน มันต้องถามว่า present แง่ไหนนะ ถ้าเรา present ด้วยความเป็นนางงามอ่ะ มันก็จะต้องเป็นแง่หนึ่ง ถ้าเรา present ด้วยความเป็นนักการเมืองก็จะเป็นแง่หนึ่ง เป็นตัวแทนสิทธิมนุษยชนก็เป็นแง่หนึ่ง เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังก็ต้องเป็นแง่หนึ่ง เฌอเอมที่เป็นประชาชนจะพูดแค่เรื่องเดียวก็คือเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้น ดีขึ้นคือทุกคนมีชีวิตที่สบาย ไม่ใช่มีความเป็นไทยแต่ยากจนข้นแค้น